เหนี่ยวจิตใจแล้วกัน
ใช่ใช่ใช่เข้าใจเข้าใจ feel ของคำว่ายึดเหนี่ยวจิตใจเข้าใจ
แต่ว่าเราไม่ได้ใส่ตลอดเวลานะเราจะใส่ตอนแบบ
พี่ไม่มีปัญหาพี่ไม่มีปัญหากับคนที่แบบนั้น
คืออย่าหาว่างมงายนะเราแค่ พี่ต้องตกใจแน่เลยเด็กอายุเท่านี้จะมามีอะไรแบบนี้กับเขาได้ยังไง
อืม อืม อ๋อนี่เป็นตะกรุด
อันนี้ตะกรุดแล้วอันนี้เป็น เบี้ยแก้
อ่าอันนี้ของวัดไหน
อ่า อันนี้ของวัดทุ่งเศรษฐี
อืม
รู้จักไหมพี่แพรรี่รู้จักไหม
คุ้นอยู่คุ้นอยู่
วัดทุ่งเศรษฐีอะ
ถ้าพี่เห็นรูปพระหรือกับรูปวัดอะพี่น่าจะคุ้น
หลวงพ่อเนนหลวงพ่อเนนญาณวินโย
ใส่ด้วยเหรออันใหญ่ขนาดนั้นนะ เจอใส่ยังไง
ใส่ก็ใส่ได้เนี่ยเดี๋ยวใส่ให้ดูแต่ว่าเจอไม่ค่อยได้ใส่แบบเปิดเผยไม่ค่อยได้บอกอะไรใครเท่าไหร่เราก็ใส่แบบเก็บไว้ข้างในอ่ะ ใส่ได้ทำไมจะใส่ไม่ได้ เนี่ยเราก็เก็บไว้ข้างในมันก็ไม่เห็นนะ
เป็นอีกลุคนึงเลยอ่ะ
มันก็ดูไม่ออก มันแบบมันก็ปิดมิด เห็นไหม
อืมอืมอืม
อืม
เออเลิศอยู่
ใช่ก็นั่นแหละเรา ก็มีบ้างอะไรบ้าง พูดถึงเรื่องบวชแล้วก็ คิดถึงตอนจะบวชเลยเชื่อไหมว่าที่เจอได้มาเป็น ดารานักแสดงเนี่ยเพราะเจอไปบวชนะ
เหรอที่ไหนเจอไปบวชที่ไหน
วัดทุ่งเศรษฐีเลยก็คือวัดนี้
เอาไปที่นั่นเลยเป็นโครงการสามเณรภาคฤดูร้อนเหรอคะหรือว่ายังไง
คือมันไม่รู้ว่าโลกกลมหรือว่าแบบมัน ทุกอย่างมันพอดีไปหมดเลยคือช่วงนั้นเจอปิดเทอมอยู่ แล้ว แม่ก็เลยพาไป พาไปเขาเรียกพาไปวัดอะไรอย่างเงี้ยปกติคือเจอก็ไปวัดกับแม่เป็นปกติไปไหว้พระไป
อืม
ถวายสังฆทานอะไรอย่างเงี้ยเป็นปกติอยู่แล้วแล้วเสร็จปุ๊บก็ไปวันนั้นก็นั่งฟังท่านคุยกับ เจ้าวาดเนาะก็ไม่ได้อะไรก็นั่งฟัง เสร็จปุ๊บ คุยเสร็จก็จะกลับอยู่ เจ้าวาดหลวงพ่อเนนก็
อืม
เรียกเจอ ถามเจอว่าแบบเออมาบวชไหมแบบว่า พอดีเป็นวันเกิดของพระเขาใช้คำว่าอะไรวันอุปสมบทปะ
เออวันครบรอบวันอุปสมบทเงี้ยเหรอ
มาบวชแบบวันอุปสมบทครบ60พรรษาหกไม่ใช่60พรรษาหกอายุ60อะไรอย่างเงี้ย
อ๋องั้นก็ไม่ใช่วันบวชวันอายุวัฒนมงคล
ใช่อายุวัฒนมงคลใช่ใช่คำนี้แหละ
เออเออ
อายุวัฒนมงคล60ปีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เจอก็เลยตัดสินใจบวชเลยทั้งที่แบบ ไม่ได้คิดอะไรเลยนะเหมือนเขาแค่ชวนแล้วเราก็แบบเออเราก็อยากบวชเราว่างอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมาบวชแล้วแม่ตกใจมากคุณแม่แบบ วัดทุ่งรามสองใช่ครับวัดทุ่งรามสอง แล้วคือเจอก็เลย บอกตกลงโดยที่แบบว่าไม่ได้คิดไม่ได้อะไรเลย แม่ตกใจเสร็จปุ๊บซึ่งจริงๆก่อนนะเนี่ยก็ไปมาหลายวัดมากและมีวัดหนึ่งชื่อวัด นางเลิงรู้จักไหมวัดนางเลิง
อืม
ท่านเจ้าวัดเขาก็ชวนจะบวชบ่อยมากแบบคุณแม่สนิทแล้วแบบบวชบ่อยมาก ชวนไปแต่เจอปฏิเสธทุกรอบเพราะว่าเหมือนแบบไม่ว่างบ้างว่างไม่ตรงบ้างอะไรอย่างนี้บ้างก็ไม่ได้ไปบวชแต่มาวัดทุ่งคือ พูดปุ๊บบวชปั๊บแล้วกำหนดการมันคือบวช15
อืม
วัน บวช15 วันเสร็จปุ๊บเจอ ก็บวชก็คิดว่าตอนแรก15 วันแล้วก็จะสึกเลยสรุปไปไปมาบวชเดือนหนึ่ง
โหเดือนหนึ่งถือว่าเยอะนะ
ใช่คุณแม่เกือบคุณแม่ร้องไห้เลยอ่ะตอนเจอโทรถาม น้องอยู่รามสองไม่ได้อยู่แถวรามสองฮะแต่ไปบวชที่นั้น อ๋อเราห้อยชันมากหลวงพ่อเนน นี่ไงมีห้อยชันมาหลวงพ่อเนนด้วยใช่แล้วเสร็จปุ๊บก็บวชเดือนหนึ่งเพราะว่าจริงๆใกล้จะครบสมมติว่าวันที่14ใช่ไหมพรุ่งนี้จะสึก แล้วเหมือนจะก็ช่วยแบบหลวงพ่อปิดวัดนั่นนู่นนี่แล้วเหมือนอยู่ พอจังหวะเดินเข้ากุฏิหลวงพ่อก็ทักว่าแบบ จะบวชต่อไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้ว เจอก็เลยถามว่า แบบทำไมหรอทำไมถึงต้องอยู่บวชต่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ท่านก็ไม่ได้พูดอะไรท่านก็แค่ถามว่าแบบ อยากอยู่ต่อไหมอะไรอย่างเงี้ย เจอก็เลยบอกว่าอยาก ก็เลยโทรหาแม่ตอนนั้นเลยแบบฮัลโหลโยมแม่เดี๋ยวเณรบวชต่อนะอีก15 วัน
แม่ร้องไห้เลย
น้ำเสียง น้ำเสียงคุณแม่คือแบบ จะร้องไห้แล้วคือแบบ จะบวชต่อ
ร้องไห้เดี๋ยวร้องไห้ได้ดีใจหรือเสียใจ
มันทั้งดีใจทั้งเสียใจ
อ้าว
ดีใจที่แบบว่าได้เห็นลูกเข้าทางธรรมแต่เสียใจที่กลัวลูกจะไม่สึกออกมา
เออเออเออเข้าใจเข้าใจ feel
เสร็จปุ๊บ ก็เลยสึกออกมาแล้วพอสึกออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเหมือน คือก่อนหน้าเนี้ยเจอจะมีผู้จัดการแล้วเขาอ่ะจะดึงเจอเข้าวงการบันเทิงหลายรอบมากแต่ว่าคุณแม่ก็รู้สึกว่ายังเด็ก ยังเด็กอยู่อะไรเงี้ยก็เลยอยากให้ตั้งใจเรียนก่อนคือช่วงนั้นแบบแมวมองมาประมาณตอนม.1
อืม
ม.2ซึ่งเด็กมาก
อืม
ซึ่งแบบเรายังอายุแค่16ไม่ถึงสิ
อืม
12 13 14ประมาณเนี้ย
ค่ะ
เสร็จปุ๊บแต่ช่วงที่จะบวชอ่ะคือขึ้นม.4แล้วม.4จะขึ้นม.5อะไรเงี้ย ใช่แล้วพอมันจะสึกออกมาปุ๊บ ไม่ใช่คุณแม่นะคุณพ่อคุณพ่อโทรหาผู้จัดการคนเก่าคนที่เคย มาทาบทามให้อยากไปเป็นดาราเนี่ยก็บอกทำยังไงก็ได้ให้แบบลูกฉันเข้าวงการไปทีอะไรเงี้ยอย่าให้ลูกฉันแบบ กลัวลูกบวชไม่สึกอ่ะ
เออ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 
ก็เลยได้เข้ามาแบบว่าเนี่ยแหละเข้าวงการ
แล้วก็ได้งานเลย
ใช่ก็เลยได้งานเลยไม่แล้วมันบังเอิญไปเจอกับผู้กำกับ ชื่อพี่หยวนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ตามหา คนที่จะมาเล่นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยพอดีแล้วเขาก็เห็น
อืมของเขาอยู่พอดี
ใช่แต่ซึ่งตอนที่เขาเห็นเราคือช่วงสมัยศึกแรกๆอ่ะพี่เก็ตสภาพไหมผมสั้นๆไม่มีคิ้ว ดัดฟันอยู่ด้วย
อืม
แล้วเขาก็แบบว่า เขาก็เหมือนเห็นอะไรในตัวเราอะไรเงี้ยเขาเลยเลือก แจ้งหมิ่นประมาทหน่อยครับพระประหลัดธีระว่าคุณแพรรี่ไปเสียหายมากๆเลย
ให้มันพูดไปดิฉันบอกแล้วว่าดิฉันมีทีมทนายเก็บข้อมูล ดิฉันร้องทีเดียวดิฉันไม่ได้ไปเต้นตามมันหรอกดิฉันฟ้องดิฉันร้องทีเดียว ฉันฟ้องทีเดียวให้มันยิ่งมีพฤติกรรมเสียหายหายให้มันทำไปเยอะๆให้มันทำไว้เยอะๆมันจะได้มัดมันมัดผีอ่ะมัดศพมันต้องมัดตาสังให้แน่นหนาทีเดียวมันต้องมัดตาสังแล้วมันต้องตอกฝาโลงมันเดี๋ยวอย่าไปดิ้นตามมันดิฉันไม่ดิ้นตามแบบที่พวกคุณมาเม้นหรอก
อื
เดี๋ยวมันต้องมัดตาสังแล้วก็ตอกฝาโลง
ม มัดเสร็จตอกปึ้ง
ได้แล้วลงหลุม มัวแต่ไปดิ้นคุณอย่าไปดิ้นตามมันมันก็ยิ่งได้ใจเต๋พระนั่นน่ะมันก็ยิ่งได้ใจคนเข้าไปเม้นเข้าไปดูมันเยอะ
เขาบอกว่าเห็นแล้วหมั่นไส้ครับคุณแพรรี่
มึน มันมึนก็ฟังมันพูดก็รู้แล้วมีอรรถมีธรรมหรือมันเป็นพระเหรอเออ มันพูดแต่ละอย่าง ก็ขนาดพวกคุณยังทนฟังไม่ได้แล้วคุณจะให้ดิฉันไปฟัง <laughs> แล้วส่งเจอไปแล้วกัน
เขาพูด ยังไง เขาพูดยังไงอะอยากรู้คือถึงขั้นแบบมีคนมาเมนว่าแบบหมั่นไส้เห็นแล้วหมั่นไส้
ก็แกพูดอะไรแกสลวนแล้วแกไลฟ์อะแกไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยไง
ก็คือไลฟ์อยากพูดอะไรก็พูด
เออไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไปเรื่อย
ไม่มีคนดูมีแต่คนไปด่า
<laughs> แล้วชอบขยันแบบชวนคนนู้นคนนี้ขึ้นไลฟ์นะ ชอบขยันแบบชวนคนอื่นขึ้นไลฟ์อ่ะขึ้นไปแล้วก็ตอบคำถามเขาไม่ได้แล้วปิดไลฟ์หนี
พูดว่าคนนั้นคนนี้ไปทั่วเลยครับ
<laughs> อืม
ทำนิสัยไม่น่ารักเลยนะครับ
ผมเข้าไปฟังพูดนรกมากเออ
อืม
นักแสดงค่ายไหน
ค่าย HJ ครับ HJ Thailand มันเป็นค่าย Hollywood Chiller ซึ่งแบบอยู่ในเครือของ Hollywood Thailand
อืม ท่องศีล7 ข้อยังท่องไม่ได้ <laughs> เป็นพระยังไงวะงงวะเป็นพระอย่างพระแบบใด อ่ะแล้วเจอเรียนอย่างนี้เจอไม่ต้องอยู่หอเหรอ อยู่บ้าน
อยู่บ้านฮะแล้วก็ขับรถไปเรียนทุกวัน
เอออุ้ยเก่งจังไม่แบบแล้วเวลาเรียนไม่พออะไรอย่างนี้ทำไงอ่ะ
มัน ก็มีบ้างก็ต้องคุยกับ ทางมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนคุยกับคุณครูที่สอนด้วยแล้วก็
อา จารย์อืม
คือคุยหลายฝ่ายมากคุยกับคณบดีคุยกับนั่นนู่นนี่คือเราไม่ได้บอกว่าเราแบบอภิสิทธิ์นะแต่ว่าเราแค่บอกว่าเออถ้าเราวันนี้เราไปไม่ได้เราขอมาชดวันอื่นแทนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นการ
เออเออตั้งอย่างนั้นก็คือเออเออเออ
วันจันทร์เราไปไม่ได้เราติดงานเราก็ขอไปวันอังคารแทนอะไรเงี้ย แต่ความจริงเจอคือเรียนทุกวันนะเจอเรียนจันทร์ถึงศุกร์เพราะคณะสาธารณสุขคณะสาธารณสุขคือเป็นคณะ
โอ้
ที่แบบ เรียน พอๆกับพยาบาลเลย ใช่
เรียนอะไรนะ
สาธารณสุขครับ
เอาทำไมเรียนสาธารณสุขคะ
เพราะว่าตอนแรกที่จะเข้ามาเจอถึงว่ามันจะมีเวลา
อ๋อตอนแรก
แบบว่า ใช่แต่พอเราเข้ามา
ไม่ชอบเหรอชอบงานสาธารณสุขเหรอคะหรือว่ายังไง
คือเจอชอบ สายสุขภาพครับด้วยความที่ป .4 ม .5 ม .6 เจอเรียนสายวิทย์คณิตมาตลอดแล้วเราก็ อยากตอนแรกอยากเข้าหมอ แต่ว่าเหมือนหมออ่ะน่าจะดูไม่มีเวลาก็เลยลองหาคณะที่
ใกล้เคียงเหรอ
พอจะมีเวลาแต่ใกล้เคียงกับ ก็คืออยู่ในแวดวงของสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยสุขภาพของคนซึ่งจบมาก็ เป็นการ เขาเรียกอะไรนะ จปก็คือ เจ้าหน้าที่ เขาใช้ว่าอะไรเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยไม่ใช่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะถ้าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคือรปภ
<laughs> โอเคโอเค
อันนี้คือเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยอะไรเงี้ยเหมือนดูการทำงานของคนอะไรเงี้ยซึ่งตามกฎหมายแล้วโรงงานที่มี100คนขึ้นไปต้องมีจปอย่างน้อยหนึ่งคน
อืม อืม
ใช่เพราะฉะนั้นอัตราการตกงานของคณะนี้ก็คือน้อยมาก
อืม
ใช่
หน้าแบบเหมือนตรงไปแบบนิทงนิเทศไปนู่นเนาะ
ใช่เขามีแต่คนบอกทรงนิเทศมกรุงเทพมากค่ะเซล
เออเออเออปกติดาราพวกอะไรอย่างเงี้ยพวกนักแสดงมันก็จะไปเรียนมอกรุงเทพกัน
เห็นน้องเล่นซีรีส์เรื่องรักร้ายนายเสพติดเลยใช่ไหมใช่ครับ
จปวิชาชีพเออคนรู้เยอะนี่หว่า
ใช่เอ้ยคนรู้เยอะอะรู้กันใช่ไหมจปอ รู้เนาะรู้เนาะจปวิชาชีพ
ก็คือเรียน 4 ปีเหมือนทั่วไปใช่ไหม
ใช่ครับใช่เรียน4 ปีแล้วก็เรียนหนักด้วยคือเจอเข้ามานึกว่าจะเรียนแบบไม่หนักขนาดนั้นแต่ที่ไหนได้คือหนัก เรียนจันทร์ถึงศุกร์เช้าถึงเย็น
อืม
เรียนหนักเรียนหนัก หนักเลย
ตามอจแล้วไปตามเลยชื่ออจน้องก็ชื่ออันนี้แหละชื่อเดียวกันกับ
ตามนี้เลยครับ
ตอตอนนี้เลยค่ะตอตอนนี้เลยไปตามได้เลย อันเดียวกัน
สาสุขอาชีวนามัยไหมครับใช่รู้ได้ไงอ่ะรู้ได้ไงอ่ะ เก่งมาก
เขาเรียนหรือเปล่า
มันเป็นสาขาฮะมันมีสาสุขมันมีสาขาอาชีวนามัยและความปลอดภัยอนามัยสิ่งแวดล้อม อีกอันนึงอะไรนะเสริมสร้างนวัตกรรมอะไรสักอย่างนี่แหละ
อ๋อเขาบอกแฟนเขาเรียนอยู่
อ๋อ ว้าว เก่งมากจ้าลูกๆใช่
อืม
คือจริงๆก็อยากอยู่หอนะแต่คุณแม่ห่วง
ห่วงมากก็ไม่แปลกว่าทำไมถึงห่วง
ทำไม
เออลูกชายเขา
คุณแม่ห่วงคุณแม่ก็เลยบอกว่า อยู่บ้านเถอะลูก แต่คุณแม่บอกว่าก็เนี่ยเดี๋ยวให้คนขับรถไปส่ง
<laughs> อืม
แบบไม่ต้องขับ
แต่คนมีคนขับรถเออ
แต่เรารู้สึกว่ามัน เสียเวลาคนขับรถอะ แบบเขาต้องไปส่งเรา9 โมงอย่างเงี้ยแล้วเขาต้องอยู่รอเราจนถึง4 โมงครึ่ง
อืม
ก็จะเลิกเรียน4 โมง เลิกเรียน4 โมงครึ่งบางวันเลิกเรียนทุ่มครึ่ง
อือหือ เรียนเยอะ
เรียนเยอะเรียนเยอะค่อนข้างเยอะ แล้วแบบไปเรียนกับเภสัชอย่างเงี้ย เรียนกับพวกคณะวิทย์อย่างเงี้ย จะบ้าแล้วคะแนนเภสัช
มีคนบอกว่าโรงงานอุตสาหกรรมทุกแห่งต้องมีจปอย่างน้อยหนึ่งคน
ใช่อันนี้คือกฎ
เพื่ออะไรคะเพื่
อันนี้คือกฎหมายบังคับ
อเอาไว้ดูแลอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ดูแลทุกอย่างเลย รวมกระทั่ง สุขภาพของคนทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะได้ง่ายๆนะคือเรียนจบปุ๊บไม่ได้ว่าจะเป็นจปวิชาชีพเลยนะต้องไปสอบใบจปด้วยก็คือเหมือนหมอเลย
ตอบอีก
หมอก็คือเรียนจบก็ต้องไปสอบใบหมอว่าแบบเป็นแพทย์อย่างถูกกฎหมายอะไรเงี้ย อันนี้ก็เหมือนกันเรียนจบก็ต้องไปสอบใบจปสอบผ่านถึงจะ ทำงานได้ โดยที่มีใบอะไรเงี้ยใบรองรับเวลาเขาจะรับเข้าทำงานหรือไม่รับเขาก็จะดูว่ามีใบจปไหม
อืม
ใช่
ไม่ใช่ง่ายๆนะทุกคน
ใช่มันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นแต่คณะนี้คนด้วยความที่พอพูดไปแล้วคนยังไม่ค่อยรู้จักอย่างเมื่อกี้พี่แพรรี่จะถามจะว่า สาธารณสุขคือเรียนอะไรอะไรอย่างเงี้ย ใช่นี่มีคนพิมพ์ให้เลยดูแลเรื่องความปลอดภัยสุขอนามัยสภาพแวดล้อมในโรงงาน
แม่ของหนูทั้งหวงทั้งห่วงด้วยจ้านี่แม่มาพิมพ์เองหรือเปล่า
อยู่นั้นเลยคุณแม่เจอก็เป็นอย่างนั้น
เงินเดือนแต่ว่าต้องเงินเดือนสตาร์ทก็ต้องน่าจะเยอะอยู่เนาะ
ใช่เนี่ยถ้าได้ใบประกาศจะมีเงินเพิ่ม ก็เยอะนะมันก็ไม่ ก็ถือว่าไม่แย่ เห็นรุ่นพี่แต่นั้นเขาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งอะ เขาจบมาแบบจบใหม่ๆเลยนะเพิ่งจบปุ๊บได้งานปั๊บ เงินเดือนเริ่มต้น40,000 เกือบห้า
โอ้
เริ่มต้นนะแค่เริ่มต้น
โห 40,000ก็คุ้มอยู่นะ
คุ้มแต่ก็ต้องให้เขาอะเกียรตินิยมอันดับหนึ่งอะ
อืม
ถือว่า ถือว่าถ้าเทียบแล้วก็ไม่น้อยนะ ไม่พี่สอบจบก็ต้องมีลูกท่านใดเธอ ด้วยพี่โคตรเข้ายากครับ
เอาแล้วเจ๋อจะได้ไปสายนั้นเหรอเรามาสายบันเทิงแล้วอะไรแล้วอ่ะ
นั่นน่ะสิคือ ส่วนตัวเจ๋อก็อยาก เรียนเขาเรียกว่าอะไรอะเรียนด้านสายสุขภาพไปก่อนอะไรเงี้ย
อืมอืม
ในวงการก็ทำแต่ว่า ใช่เขาบอกไม่ต่ำกว่า30,000อัพนี่มีคนพิมพ์บอกอยู่
อืม
อืมก็ยังก็ งานวงการก็ทำแต่ว่าจบอันนี้มาก็ดู ก็อาจจะทำควบคู่กันไปหรือไม่ก็ไปเรียนต่ออะไรเงี้ย
มีแผนจะไปเรียนต่างประเทศไหมอยากไปเรียนต่างประเทศไหม
อยากแต่อยากเป็นแบบปริญญาเอกถึงไปเรียนต่างประเทศอะไรเงี้ย
<laughs> ไปต่อเลยอีกยาวๆอนาคตยังอีกยาวๆเออ
ใช่ จบตรีเสร็จปุ๊บอาจจะต่อโทแบบ อยากเป็นหมออ่ะ
หรอแต่ว่าตรงได้อยู่นะเออเนี่ยตรงหมอเลยเนี่ยตัวเล็กๆหน้าตี๋ๆอย่างนี้ <laughs> ดูขาวๆสะอาดสะอ้าน
เนี่ยมีคนบอกว่าเรียนติดไว้เป็นอาชีพก็ดีค่ะ
เนาะเรามันไม่แน่เนาะอนาคตอ่ะเออ
เรียน เรียนคล้ายพยาบาลคล้ายที่แปลว่าคล้ายจริงๆนะคือเจออะ เรียน คือพอปีหนึ่งมันเรียน basic หมดทุกอย่างเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะเรียนใหม่หมดเลยแล้วก็เรียนกับคณะวิทย์เรียนกับเภสัชคิดดูเคมีจะเรียนกับเภสัชอะแล้วคะแนนเภสัชแบบ แล้วคะแนนเราคือแบบ ก็ถือว่าไม่ต่ำนะแต่แบบอยู่ในระดับกลางๆอะแต่เภสัชคือเต็ม40อย่างเงี้ยเภสัชได้ มากกว่า35 up เกือบทุกคน
อืม
อืม คือเราก็ต้องฝ่าฟันไปนิดนึง ปรับพื้นฐานหมดปีแรกใช่ จบจปแล้วไปเรียนหมอฟิลิปปินส์อีก4 ปี ต้องบริษัทใหญ่ๆถึงจะเงินเดือนสูง ใช่ ก็เรียนติดตัวไว้ก่อนแหละทุกคน ฝากติดตาม
อืม
TikTok เจอด้วยนะ
ชื่อนั้นเลย
ที่นี้เลยกดเข้ามา
ทุกคนไปกดติดตามน้องน้องด้วยนะ
เข้า CP อืมใหญ่จริงบริษัท
อืม รวยเลยอะเข้าซีพีอะ
นั่นแหละ ยังคืนแล้วพี่แพรรี่ไม่ง่วงเหรอ
ไม่ปกติพี่ไลฟ์กับ FC พี่ไลฟ์ดึกพี่นอนประมาณตี 1ตี 2ทุกวันน่ะปกติของพี่พี่อยู่บ้านถ้าพี่ไม่มีงานนะแต่ว่าถ้าพี่เข้ากรุงเทพพี่ไม่ได้ไลฟ์ดึก เดี๋ยววันที่30พี่ก็เข้ากรุงเทพอีกแล้วพี่มีงาน
หนูว่าเจอมาไลฟ์บ่อยๆนะ
อืมไปขึ้นไลฟ์ช่องตัวเองเคยขึ้นไลฟ์ช่องตัวเองบ้างปะเนี่ย
ขึ้นสมัยก่อนเจอขึ้นแต่เหมือนช่วงนี้เจอมีงานเยอะก็เลยแบบว่า
เยอะใช่ไหมก็เลยเออมีคนตามเยอะไง FC จะได้แบบตามข่าวข่าวเราเดี๋ยวพี่ตามไปก่อน
เจอยังไม่ได้ อันนี้คือ
พอ
แอคหลักของพี่แพรรี่เลยใช่ไหมหรือว่า
แล้วทำไมปัดมามันเจอเหรอไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ช่องใหม่พี่เพราะว่าช่องเก่าพี่มันปักตะกร้าไม่ได้แล้วตอนนี้พี่ขายของพี่ก็เลยมาสร้างแอคใหม่ช่องใหม่
อืม
พี่ก็มาดันช่องนี้มาไลฟ์มาอะไรให้ดันให้มันแบบยอดฟอลมันขึ้นเร็วๆใช่ใช่ใช่แต่ว่าถ้าสมมุติว่าไลฟ์แล้วช่องพี่มีปัญหาพี่ก็จะพี่ก็จะหลบกลับไปช่องใหญ่
พี่ใช้ช่องนี้อย่างเดียวใช่ไหม
ช่องแรกพี่อ่ะนั้นนะผู้ติดตามพี่เยอะอันนั้นผู้ติดตามพี่ตั้งเยอะ
อืมไม่จะได้ for TikTok อันนี้ไง
ใช่ใช่ถ้าพี่ไลฟ์ทุกวันพี่อันนี้เลยมาเจอกันได้อันนี้เลย
ฟอร์ไปละ
ขอบคุณค่ะ
มันขึ้นฟีดจะเลยมันขึ้นมาแล้วจะก็เอ้าพี่แพรรี่นี่มา
เออทำไมมันขึ้นได้แต่มันไปเรื่อยเหมือนกันนะอี TikTok นี่นะ <laughs> พี่คุยไปเรื่อย
ขึ้นฟีด
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้
โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวก่อนนะพี่แพร
ได้ได้เจอหวัดดีหวัดดี
ขอบคุณมากนะที่ให้ขึ้นไลฟ์ด้วยกัน
หวัดดีค่ะ
ไว้เจอกันอันนี้
โอเค
ไปแล้วบ๊ายบาย